พอเราหันหลังกลับมานะคะ ก็จะเจอกับศาลานี้ค่ะ ศาลาของปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ก็สามารถนำดอกไม้นำธูปนำเทียนมาเองได้นะคะ ก็จะเป็นผลไม้ก็ดีไข่ต้มก็ดีนะคะ ที่ศาลานี้นะคะก็จะพิเศษตรงที่มีพระปางนาคปรกด้วยค่ะ เราก็จะได้ขอพรนะคะกับพระปางนาคปก ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ส่วนวิหารที่อยู่ทางด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นวิหารของหลวงปู่จ้อยค่ะ หลวงปู่จ้อยเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนในย่านนี้นะคะ ในแต่ละวันก็จะมีคนมาขอพร มีคนมาบนบานศาลกล่าวขอให้ค้าขายร่ำรวย กิจการรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับบุคคลที่ทำงานในองค์กรค่ะ หากใครนะคะต้องการไหว้พระในโบสถ์นะคะ ก็เดินตรงมาทางด้านนี้นะคะ เดินผ่านมายังต้นโพค่ะ จะมานั่งสมาธิก็ดีนะคะ สัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่าในโบสถ์นะคะ ผู้คนจะไม่พลุกพล่านนะคะ โบสถ์ที่นี่ก็สงบค่ะ